สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ทรายจะมาเก็บผักชีฟรีนะคะ ผักชีเพื่อนๆเห็นไหมผักชีที่เขียวๆเต็มเนี่ย ผักชีหมดเลยนะคะ แม่ทรายจะมาเก็บไปขายนะ ดูนะคะ แล้วเราจะไปขายเราได้เงินเท่าไหร่ เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูกันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเก็บกับป๊าป๊านะ นี่ผักชีฟรีทุกคนเนี่ย สวยมากๆเลยนะ เนี่ยปลอดสารพิษแท้ๆเลยนะเนี่ย คนดูหมด แต่มันจะมีหญ้านะทุกคน นี่ เป็นตัวเขา ป๊าป๊าขุดแบบนี้เลยเสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะมาเลือกเอานะคะ อย่างนี้ดีมากเลยป๊าป๊า โอเค เดี๋ยวทีนี้ก็จะมาดึงเอา ตอนนี้เก็บได้1ตะกร้าแล้วนะคะ ก้อนนี้อย่างงาม นกเสียงนก งามทุกต้น โอ้ ผักชีหน้าหนาวมันก็จะแบนออกนะคะ มันจะไม่ตั้งขึ้น เริ่มแบน ไอ้กอนี้จะเอาให้หมดเพราะว่า กอนี้มีแต่ต้นงามๆ ป๊าป๊าเตรียมอุปกรณ์กลับบ้านแล้ว เล็กๆก็ยังเต็มอยู่นะทุกคน แต่ว่า แม่ทรายก็จะไม่เอาแล้วนะคะ พอแล้ว อันนี้ก็1ตะกร้านี้ พรุ่งนี้เราจะขายได้เท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูนะคะ ก็จะเอามา เอาอันไม่สวยออกนะคะ เดี๋ยวเราก็จะล้างรากทีหลังนะคะ เอาใบออกก่อน ผักชีหน้าหนาวนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะ มันจะแบนออกไปข้างๆนะคะ มันจะไม่ขึ้นสูงข้างบน เตรียมพร้อมรับกับหิมะนะ เล็กๆอย่างนี้ก็ทิ้งไปนะคะ ก็ <laughs> ป๊าป๊ามาช่วย เนี่ยป๊าป๊าเห็นไหม มันจะมีใบเลี้ยงที่มันไม่สวยแบบนี้
อ๋อ ก็
อย่างเงี้ย
わかるわかる。
ใช่ใช่เราก็ต้องดึงทิ้ง นี่ก็เอาแต่ใบสวยๆก็พอ
うん。
กุซะอะไรก็ดึงออก
うん。
ใบหญ้าอะไรก็ดึง สวยมากเลยเนาะป๊าป๊าเนาะ
うん。
ใบเงา ต้นเล็กต้นน้อยแบบนี้ก็ไม่ต้องเอานะป๊าป๊าอย่างนี้
うん。
ทิ้ง ผักชีฟรีก็เอาไปขายนะคะ ได้ตังค์แบบฟรีๆ ผักชีที่หน้าบ้านก็เก็บไว้กินตอนหน้าหนาวนะคะ
うん。
หิมะทับก็ยังกินได้
トゥンカリティは
เห็นในซุปเปอร์นะคะ ตอนเนี้ย เส้นแบบ ต้นเล็กๆอย่างนี้นะคะ เล็กๆยาวๆ เป็นแบบโคเรียนด้านะคะ เป็นเหมือนกินสลัดอะ200 กว่าเยนนะทุกคน อันนี้มันก็เลย กำลังสวยเลย แต่ว่าอันนั้นเขาน่าจะปลูกแบบไฮโดรโปนิกอะ
อ๋อ
ป๊าป๊า
ไม่มี土なの。
ใช่ ปลูกแบบไร้ดินอันนั้นอะ ปลูกไฮโดรโปนิก มันก็จะแพงนะคะแบบนั้น แต่แบบนี้ก็ไม่เห็นแล้วนะ ตอนนี้ในซูเปอร์ป๊าป๊า เพราะว่า มันหนาวแล้วมันไม่ค่อยมีแล้ว หน้าร้อนอะผักชีเยอะนะคะ ที่ซูเปอร์อะไรก็มีตอนนี้ เริ่มหนาวแล้วผักชีก็ไม่ค่อยมีนะตอนนี้ ให้เดาป๊าป๊าคิดว่าจะขายได้เท่าไหร่
ฮะ
ป๊าป๊าคิดว่าจะขายได้เท่าไหร่
500ってどこじゃね。
โอ้ ใช่เหรอ ทายกับป๊าป๊านะคะว่าเราจะขายได้ราคาเท่าไหร่ที่เราเก็บมา ป๊าป๊าบอก500 เยน <laughs> แม่ย่าหัวเราะ <laughs> มาม่ากับป๊าป๊าไปเก็บผักชีมาขาย <laughs> แม่ย่าหัวเราะ แม่ย่าก็อยากจะรู้ว่า เธอจะขายได้สักเท่าไหร่ ตัดรากเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ก็จะมาลองใส่ถุงดูนะคะ ว่าจะใส่ไป50กรัมหรือว่า100กรัมนะคะ50ก็โอเค ตกลงก็จะใส่ถุงละ50กรัมนะคะ แต่ราคาเราไม่สามารถกำหนดได้นะคะ เราจะต้องให้เขาประมูลแล้วก็กำหนดราคาให้เรานะคะ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะคะ ที่แม่ทรายทำเพราะว่า ผักชีมันขึ้นมาให้เราเก็บฟรีอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นน่ะเราก็เลยเสียดายของ ก็เลยจะลองดูว่าผักชีที่เราเก็บมาฟรีๆเนี่ย เราจะขายได้เท่าไหร่ เดี๋ยววันนี้ไปตลาดอิจิบะนะคะ จะไปอัปเดตให้ดูว่าเริ่มเข้าหน้าหนาวคนญี่ปุ่นเขามีอะไรขายบ้างนะคะ แต่แน่นอนว่าคงไม่มีผักชีนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ได้ทั้งหมดกี่อันนะป๊าป๊า ได้ทั้งหมดกี่แพ็ค ได้ทั้งหมดกี่แพ็ค
25
ทั้งหมด 25 แพ็คนะคะ แพ็คละ 50 กรัม ฤดูนี้ญี่ปุ่นมีอะไรขายบ้าง
これは
ก็อันนี้ต้นหอมนะคะ ต้นหอมเยอะนะคะ
ネギ。
ตอนนี้หน้าหนาว ต้นหอมเยอะมาก อันนี้ก็จะเป็นโกโบ้นะคะ
これは里芋。
อันนี้ก็ซาโตอิโมะ ซาโตอิโมะมันจะคล้ายๆเผือกบ้านเราแต่มันก็ไม่เหมือนนะคะ รูปร่างเฉยๆ เมื่อก่อนมาใหม่ๆคิดว่าเป็นเผือกเอาไปทำขนมมันไม่ใช่เลยนะคะ เวลาต้มแล้วมันก็จะเละๆ อันนี้ก็จะเป็นมันฝรั่ง
じゃがいも。
ดอกกระหล่ำสวยมากอะ งามได้ใจมากเลยอะ
これは
แล้วก็บรอกโคลีนะคะ
ブロッコリー。
บรอกโคลีก็งาม ฟักญี่ปุ่นมันก็จะเป็นเหมือนฟักอ่อนนะ ไม่เหมือนฟักเมืองไทย ต้มนานๆแล้วก็เละนะคะ ฟักญี่ปุ่น แต่ก็แก้ขัดได้ ฟักทอง ถั่วนี้มีทุกฤดู อ่ะก็อร่อยดีนะอันเนี้ย ไปต้มแล้วก็เอาไปอะไรนะ ราดกับมายองเนสก็อร่อยดีนะคะ อันนี้ของเราเอง ผักชีแล้วก็ก้านมันเทศของแม่ย่านะคะ ฝากมา
モロッコインゲン、インゲンだ。
อินเกน อ๋อ อันนี้ถั่วอินเกนนะคะ อันนี้ ผักชีไม่มีใคร มีแต่ของเรา กะหล่ำปี อันนี้กะหล่ำปีนะคะ แคบเบจ ผักกาดขาว โห ดูผักกาดขาวเขางามงามนะทุกคน ผักกาดขาวงามมากเลย หัวใหญ่สดมาก อันนี้ก็ผักโขมนะคะ โฮเลนโซ ตอนนี้หน้าหนาวก็แบบเยอะมากนะคะ โฮเลนโซ ผักโขมนั่นเอง หัวผักกาด แล้วก็เรดดิส
うん。
คอนยากุนะคะ อันนั้นก็อะไรนะ กินนัง อันนี้น่าจะมันมือเสือ นี่ โอ้โห ดูหัวผักกาดเขาทุกคน <laughs> หัวผักกาดใหญ่มากอะ ใหญ่แบบ ใหญ่อะไรจะขนาดนั้น เออ ป๊าป๊า ป๊าป๊า これ何これอันเนี้ย อันนี้ไม่ใช่ข่านะทุกคน เขาเรียกอะไรป๊า
菊芋。
คิคุยโมะอ๋อ
うん。
เป็นมันชนิดหนึ่งนะคะ คิคุยโมะ โอ้ ป๊าป๊ากระเทียม
これ野沢菜か。あ、それはニンニク。
โนซาวานะ ผักโนซาวานะ กระเทียม อันนี้คุรุมิ วอลนัทนะคะ อันนี้ วอลนัท วอลนัท แล้วก็ นี่ ป๊าป๊า
これは一時だ。
อิจิจิกุไม่ค่อยมีแล้ว โอ้ สีลายๆอย่างนี้แปลกเนาะ อิจิจิกุ
うん。
อันนี้ฟักแม้วนะคะ ฟักแม้ว ถั่วลิสง
食べてる。
ถั่วลิสงอันใหญ่มากเลยใหญ่กว่าหัวนิ้วโป้งเลยอีก
だからね。
ผักโนซาวานะ เห็ดหอมอันเบ้อเร่อเลยอ่ะ
おお、すげえな。椎茸だね。
โอ้โหแบบเท่าฝ่ามืออะไรมันจะใหญ่อลังการขนาดนั้น นี่ ป๊าป๊าบอกว่าเขาน่าจะแบบว่าเหมือนมีขอนไม้เนาะวางแล้วก็ให้เห็ดมันขึ้นนะคะ
うん。うん。そうだ。
นี่ไงจิโกโบ
え、これ栗竹だよ。
อ๋อไม่ใช่เหรอ
あ、なめこだ。これなめこ。
นามิโกะอ๋อนามิโกะใหญ่ น่ากิน
なめこパー。
อ่ะป๊าป๊าอันนี้อะไรอ่ะหอมป่าไหม
うん、これネギだよ。
อ๋ออันนี้เป็นต้นกล้าของหอมหัวใหญ่นะคะ เขามาขายแบบนี้เพราะว่าคนก็จะได้ซื้อไปปลูกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นดอกไม้นะคะ เริ่มฤดูหนาวแล้วของขายก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวถ้าแม่ทรายขายได้เท่าไหร่จะมาอัปเดตให้ดูนะคะ ตอนนี้ก็ฤดูแอปเปิลด้วยนะคะแอปเปิลเยอะมาก มีแต่แอปเปิลทั้งนั้นเลยนะ แอปเปิลแล้วก็ส้มนะคะช่วงนี้ ผักชีของเราก็ขายเรียบร้อยแล้วนะคะ
こう
อันนี้ก็คือคำว่าโคไซก็คือเหมือนผักที่มีกลิ่นนะคะอันนี้
全部。
กลิ่นหอมอะไรประมาณนี้ก็คือโคไซเพราะฉะนั้นก็คือผักชีนะคะนี่810 เยน ผักเก็บข้างทางได้810 เยนนี่ก็ถือว่าดีมากแล้วนะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเรามาอัปเดตให้ดูแล้วว่าผักชีเราขายได้810 เยน สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ